If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น บูธยืนยันอยากได้เทพโจร่วมทัพนิวถาวร สตีฟ บูธกุนซือของทีมนิวคาสเซิลยืนยันสโมสรสนใจทำสัญญาถาวรกับโจวิลล็อก หลังมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ยืมตัวมาจากอาร์เซนอลกำลังระเบิดฟอร์มสุดยอด ล่าสุดเพิ่งยิงประตูชุบชีวิต ให้ทีมแบ่งแต้มกับหงแดง 1-1 เมื่อเกมวันเสาร์ ดาวรุ่งวัย 21 ปีเล่นได้อย่างท็อปฟอร์ม นับตั้งแต่ย้ายยืมตัวมาจากอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยเขายิงไปแล้ว 4 ประตูจาก 10 นัด รวมไปถึง 2 ประตูที่สำคัญ ที่ซัดให้ชนะเวสต์แฮมสัปดาห์ที่แล้ว และตีเสมอหงแดงในนัดล่าสุด ฟังแล้วชื่นใจ ตอนที่ได้ยินเขาพูดเมื่อวานนี้ว่า จะออกไปข้างนอกไปกินลมชมทะเล ขับรถลัดเลาะไปตามชายหาด บูธกล่าวก่อนพาทีมพบหงแดงในวันเสาร์ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอน ผมว่าเขาคงมีโมเมนต์แบบนี้ไม่บ่อยนัก ผมเชื่อว่าเขามีความสุขที่นี่ เขาต้องการอยู่ในทีม เขายิงได้ 3 ประตูจาก 2 นัดหลัง โดยเฉพาะเป็นคนยิงประตูชัยชนะเวสต์แฮม มันสำคัญมากจริงๆ คุณได้เห็นความอิ่มเอมใจของเขาที่มีความสุขกับทีม เขาเป็นเด็กหนุ่ม และผมอยากให้เขาอยู่ที่นี่ เราจะพูดคุยบางอย่างที่มีความสำคัญมากกับทางอาร์เซนอล ทางนี้รายงานข่าวจากเดอะเทเลกราฟเปิดเผยว่าอาร์เซนอลก็พร้อมปล่อยวิลล็อกให้ย้ายทีมซัมเมอร์นี้ แต่จะต้องได้รับค่าตัวไม่ต่ำกว่า 20 ล้านปอนด์ อาร์เตต้าหวังโอบาฟิตกลับมาช่วยทีมก่อนปิดซีซั่น โค้ชไอ้ปืนใหญ่ยังเชื่อมั่นว่าดาวยิงกาบองจะกลับมาช่วยทีมได้ก่อนจบซีซั่น หลังจากตอนนี้กำลังพักรักษาตัวจากการป่วยเป็นไข้มาลาเรีย มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลมองโลกในแง่ดีว่าปีแอร์อเมริกโอบามยองจะกลับมาช่วยทีมได้ก่อนจบซีซั่น ดาวยิงกาบองอยู่ระหว่างพักรักษาตัวจากการป่วยเป็นไข้มาลาเรีย หลังจากไปติดเชื้อมาจากเกมทีมชาติเมื่อปลายเดือนมีนาคม ผมคุยกับเขาหลายครั้ง เขามาที่สนามซ้อมเป็นครั้งแรกเมื่อวานนี้ โค้ชชาวสเปนิชกล่าวผ่านสกายสปอร์ต เขายังต้องเข้ารับการตรวจจากแพทย์ เขาต้องใช้เวลาอีกสักระยะ มันเป็นโรคที่หายได้ยาก เขาต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และเราต้องการให้เขาได้ใช้เครื่องมือทุกอย่างเพื่อกลับมาฟิตอีกครั้ง เพราะเราต้องการเขา ผมหวังว่าเขาจะกลับมาลงเล่นได้ในซีซั่นนี้ เขาดูดีขึ้นมากตอนที่เจอกันเมื่อวาน และหวังว่าเขาจะรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ แล้วเรียกน้ำหนักที่เสียไปกลับมา จากนั้นเขาจะกลับมาซ้อมเพื่อกลับมาลงสนาม ผมมองในแง่ดีว่ามันจะเป็นแบบนั้น สำหรับโอบามยองทำไปแล้ว 14 ประตูจาก 33 เกมในซีซั่นนี้ เอาเงินไปเสริมจุดอื่น อาร์เตต้าจับตามองซาลิบาและดินอตอย่างใกล้ชิดช่วงปรีซีซั่น ฟุตบอลลอนดอน รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลอาจไม่มีการดึงผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากวิลเลียมซาลิบาและดินอตมาโปรปานอส สองเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งกำลังทำผลงานได้ดีในการยืมตัว มาโปรปานอสถูกปล่อยให้สตุตการ์ดยืมตัวไปใช้งาน ช่วงครึ่งซีซั่นแรก เขาต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรักษาอาการบาดเจ็บ แต่หลังจากหายเจ็บ เขากลับมายึดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาอย่างต่อเนื่อง และทำผลงานได้น่าประทับใจกับทีมม้าขาว ตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมา เขาพูดถึงอนาคตของตัวเองกับทีมปืนใหญ่ว่า ประตูที่สตุตการ์ดเปิดกว้างให้กับผม นั่นเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่ผมจะคิดเกี่ยวกับอนาคต เมื่อเราได้คุยกับอาร์เซนอลเกี่ยวกับซีซั่นใหม่ ส่วนแนวรายของวิลเลียมซาลิบา เซนเตอร์แบ็กเมืองน้ำหอมวัย 20 ปี ที่อาจจะเริ่มต้นชีวิตในทีมเอมิเรตสเตเดียมอย่างที่คิดเอาไว้ เนื่องจากเขาไม่ได้ลงเล่น 8 เดือน และการที่ซีซั่นนี้ไม่มีช่วงปรีซีซั่นทำให้สภาพร่างกายของเขาไม่เต็ม 100 ในช่วงต้นซีซั่นทำให้สุดท้ายอาร์เซนอลตัดสินใจปล่อยเขาไปให้กับนีซสโมสรในบ้านเกิดยืมตัวไปใช้งานเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งสภาพร่างกายและฟอร์มการเล่นของซาลิบา ก็ดีขึ้นตามลำดับ และได้รางวัล Man of the Match ในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มิเกล อาร์เตต้าจะมีการประเมินทั้งสองคนอย่างใกล้ชิด เมื่อกลับมาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้อาร์เซนอลยังต้องมีการตัดสินใจเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับดาวิดลุย ปราการหลังจอมเก่าวัย 33 ปี ที่จะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ ด้านแผนการเสริมทัพของอาร์เตต้าและเอดู พวกเขาโฟกัสไปที่การเสริมแกร่งแบ็คขวา ที่จะเข้ามาเป็นตัวจริงแทนเอ็กตอร์เบเยริน และแบ็กซ้ายที่จะทำหน้าที่สำรองให้กับเคเรนเทียนี่แบ็กซ้ายตัวหลัก รวมถึงความพยายามในการเก็บมาตินโอเดการ์ดให้อยู่กับทีมต่อไป 2,000 ล้าน สื่อผู้ดีเผย ดานิเอล เอ็กพร้อมยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์อาร์เซนอลแบบจริงจัง เดลี่เทเลกราฟรายงานข่าวว่า ดานิเอล เอ็กมหาเศรษฐีชาวสวีเดน ผู้ก่อตั้ง Spotify มีความสนใจอย่างจริงจัง ที่จะยื่นข้อเสนอขอเทคโอเวอร์สโมสรอาร์เซนอลจากสแตนโคเอนเก้ที่ถูกแฟนบอลของทีมปืนใหญ่ ประท้วงขับไล่อย่างหนักในเวลานี้ ในคืนที่แฟนบอลอาร์เซนอลนับพันออกมารวมตัวประท้วงโคเอนเก้หน้าสนามเอมิเรตสเตเดียม ทางแดเนียลเอ็กได้ทวิตข้อความว่าเขาเชียร์อาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็ก และสนใจที่จะซื้ออาร์เซนอลถ้า KSE ต้องการที่จะขายสโมสร ทางเทเลกราฟเข้าใจว่าข้อความดังกล่าวไม่ใช่การประชาสัมพันธ์ และทางดานิเอลเอ็กมีความสนใจอย่างจริงจัง และพร้อมเข้าสู่การเจรจาและยื่นข้อเสนอให้กับทางโคเอนเก้ จอสลูกชายของสแตนโคเอนเก้ และเป็นผู้อำนวยการของสโมสรอาร์เซนอล เปิดเผยว่าครอบครัวของเขาไม่มีความสนใจที่จะขายสโมสร แต่แหล่งข่าวเชื่อว่าพวกเขาพร้อมที่จะขาย หากได้ข้อเสนอราว 2,000 ล้านปอนด์ จากการเปิดเผยของนิตยสารฟอร์บ แดเนียลเอ็กมีทรัพย์สิน 3.4 พันล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าการที่จะยื่นข้อเสนอเทคโอเวอร์อาร์เซนอล อาจเป็นการเข้ายื่นซื้อในรูปแบบของการมีพาร์ทเนอร์ ผีและปืนจับตาเปอาศูนย์หน้าทางเลือกที่มีแววย้ายสองทีมดังพรีเมียร์ลีกแมนยูกับอาร์เซนอลจับตามองผลงานของอาลาซาเน่เปอา กองหน้าชาวฝรั่งเศสของบรูเซียมึนเซนกัดบัก เดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนยูกับอาร์เซนอล กำลังสอหาศูนย์หน้าคนใหม่เป็นทางเลือกสำหรับการสู้ศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2021-2022 โดยมีเป้าหมายเดียวกันที่เปอา กองหน้าชาวฝรั่งเศส แม้ยิงไปเพียง 11 ประตูในซีซั่นนี้ แมนยูทำท่าว่าจะไม่สู้ค่าตัวของเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าบรูเซียดอร์ทมุนด์และเอดิสันคาวานี่อาจไม่ต่อสัญญาใหม่ เพราะต้องการย้ายกลับอเมริกาใต้ ขณะที่อาร์เซนอลเคยให้ความสนใจเปอามาแล้ว ตอนย้ายจากนีซไปบรูเซียมึนเซนกัดบักเมื่อปี 2018 สำหรับเปอาที่ยิงไปแล้ว 36 ประตูจาก 104 เกมรวมทุกรายการ ให้กับบรูเซียมึนเซนกัดบัก อาจอำลาทีมหลังจบซีซั่นนี้ เพราะเหลือสัญญากับทีมปีสุดท้าย โดยค่าตัวคาดว่าอยู่ที่ 15 ล้านปอนด์ ต่ำกว่าตอนย้ายมาเมื่อ 3 ปีก่อนในราคา 21 ล้านปอนด์